You need gloves?
Yeah.
เต๋าเวอร์จิเนีย Family สวัสดีค่ะ
ชายจะทำสีผมให้ค่ะ
Good job. Good job.
Let them talk about.
วันนี้เราสองคนผลัดกันทำผมให้กันค่ะ เราก็ตัดผมให้คุณชาย คุณชายก็ทำสีผมให้เราค่ะ
Love, I think, oh yeah, you have to wear that one. Uh
ช่วงตัดผมให้คุณชายลืมถ่ายคลิปไว้ค่ะ จนเสร็จแล้วนึกขึ้นได้เหมือนกันค่ะ เนื่องจากสีผมของเราเป็นสีที่ดำมากเลยค่ะ คุณชายเลยต้องเริ่มจากสีนี้ไปก่อน แล้วก็ค่อยๆให้มันเป็นสีแดงไปเรื่อยๆค่ะ เราอยากได้สีแดงค่ะ เมื่อก่อนเคยไปทำผมที่ร้านทำผมทั่วๆไปในอเมริกานะคะ แต่ว่าไม่ชอบค่ะ เพราะว่าเวลาสระผมเราต้องใช้นั่งสระ แล้วก็เราก็เมื่อยคอมาก เรากลับมาถึงบ้านก็คอเคล็ด ก็เลยไม่ไปอีกเลยค่ะ อีกอย่างก็แพงด้วยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญไม่ถูกใจสีที่ทำค่ะ เลยตัดสินใจมาบังคับคุณชายให้ลองทำดูค่ะ แรกๆแกก็กลัวมากเลย แกไม่กล้าทำ แกกลัวทำผมเราเสีย แต่เราก็บอกว่าไม่เป็นไร ฉันรับได้ทุกอย่าง ถ้าให้มันออกมายังไงก็รับได้หมด แกก็เลยยอมทำค่ะ ก็เลยเป็นช่างประจำมาเป็น สิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ ครั้งแรกเราตัดให้คุณชายก็แหว่งแหว่ง <laughs> น่าเกลียดเหมือนกันค่ะ แต่ก็ปรับปรุงมาเรื่อยๆค่ะ ก็ดูดีค่ะ สีรอบนี้จะไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ เพราะว่าคือผมเรามันมีผมเอาผมงอกแล้วอะค่ะ แล้วก็สีก็ออกเป็นสีม่วงดำด้วย แล้วก็พอทำออกมามันก็จะไม่ค่อยเห็นสีเป็นแดงเท่าไหร่ ก็ไม่เป็นไรค่ะ รอบนี้ก็ทำไปก่อนค่ะ ให้ผมสีดำสนิทเปลี่ยนเป็นสีออกม่วงๆแดงๆไปก่อน เดี๋ยวก็ ค่อยๆไปเรื่อยๆค่ะ ครั้งต่อไปค่ะ เดี๋ยวพอรีไทร์ก็ให้เป็นช่างเสริมสวยไปเลยค่ะ <laughs> ปกติทุกครั้งคุณชายจะเป็นคนเลือกสีให้ค่ะ แต่ครั้งนี้ <laughs> ผิดพลาดค่ะ เราไปเลือกมาเอง สีมันเลยไม่ใช่ <laughs> อิ๊ว เห็นแล้วค่ะว่าข้างกล่องมันไม่ใช่สีที่เราต้องการ <laughs> ก็ต้องทำใจแล้วค่ะ <laughs> คุณชายก็แอบบ่นหน่อยๆแหละค่ะว่าเพราะเราไปหยิบสีมาผิด ปกติแกเป็นคนหยิบให้ค่ะ แต่ก็ช่างมันค่ะ <laughs> ดูท่าซะก่อนค่ะ พอไหวไหมคะ <laughs> คุณชายปกติเป็นคนตลกหน้ามึนๆค่ะ <laughs> เป็นทั้งตลกและยังแถมเป็นทุกอย่างให้เธออีกค่ะ <laughs> สนใจไหมคะ ช่างผมคนดังจากเวอร์จิเนีย สั่งจองมาได้นะคะ <laughs> จากนั้นก็ใช้ฟอยล์ที่เรามีอะค่ะ เอามาห่อค่ะ ให้มัน ทิ้งเวลาไว้สัก สี่สิบห้า นาทีค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ติ๊ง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  ให้พวกเราเต๋าเวอร์จิเนีย Family ด้วยนะคะ หลังจากสระแล้วก็จะได้แค่นี้ค่ะ มันไม่ได้มากมายเพราะว่าสีเราหยิบผิดมา ต้องทำใจค่ะ <laughs>
What?
อย่างไรก็ดีขอบคุณที่ชมพวกเราจนจบนะคะ